ใส่เครื่องครับต่อไปเราก็สิใส่หน่อไม้ครับบัดนี้
ตกมันจะออก
หน่อไม้ส้มนะครับ
ให้มันเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้เลย
อืม สวัสดีครับมื้อนี้สิพาแกงฮวกครับ นี่ไปเก็บตะไคร้มาแล้วครับ กับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปครับ นี่ครับสวนข้างหลังเราปลูกผักกันครับ สวนในบ้านครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเฮ็ดเลยครับ ไป ไปเฮ็ดแกงฮวกนำกัน ข้างหม้อครับ นี่ นี่ครับฮวกเข้าไปซื้อมาครับ อยู่บ้านบ่ทันได้มีนะครับ แกงใส่ผักอีตู่ ทางใดมีแกง แกงแบบใดคอมเมนต์มานะครับ มา ตำเครื่องครับวันนี้ ใส่หอมแดง หอมแดงครับ
หั่นกระเทียม ใส่ลงไป
แกงครกเบิ่งครับ มี ตะไคร้หอมแดงกระเทียมครับ พริก เสร็จแล้วใส่เกลือครับทีนี้ ว้าว เป็นได้กินอยู่
เกลือบ่เน้นวันนี้ <laughs> ลวกออกแล้ว
เสร็จ อืม มื้อวานเค็ม อืม นะครับ
ว่าใช่ไหม
ตำครับ มันไม่เห็นเนาะ
มันมืดโพด
โทรศัพท์นี่ครับ แข้งโคกเบิงครับ เอาประมาณนี้ครับบ่ค่อยแหลกหลาย แล้วที่เทใส่เลยนะครับวันนี้ เทใส่เลย เทครับ เทเครื่องครับ ใส่เครื่องครับต่อไปเราก็สิใส่หน่อไม้ครับบัดนี้
ตกมันจะออก
หน่อไม้ส้มนะครับ
ให้มันเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้เลย
อืม ให้มันเดือดแล้วใส่หน่อไม้ส้มครับ ก็คือฮวกเราสิใส่สุดท้ายเนาะ มันสุกไว เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้วใส่ผงชูรสครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย อืม เอาเอามาทอนเด้อ
นี่ครับหน่อไม้ส้มที่เรา
ทอนเด้อทอนเด้อทอนเด้อ
ต้มไว้เมื่อกี้ครับ เราต้องต้มเอาความส้มออกครับ เพราะว่ามัน บางทีเราก็กิน
ใส่ลงไปเลยก็ได้
อ่า นี่ครับ ใส่เลยครับ เทเลยครับ ว้าว เป็นได้กินบ่ครับ ทางใดเฮ็ดจั่งใดกิน คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อครับ ฮวกนี่ เอาไปหมกรึเอาไปแกงจั่งใดครับ บ้านผมแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ แซ่บ ปรุงรส ใส่ผงชูรสครับ น้ำปลา ปลาแดกหน่อยหนึ่งครับ รอต่อไปก็คือให้มันเดือดแล้วเราก็สิใส่ฮวกครับแล้วก็แล้วแล้ว ใส่ฮวกครับบัดนี้ อืม
อืมพอละอันนี้สิให้อ่อนจักหน่อย
ตามด้วยผักอีตู่ครับบัดนี้ ให้มันสุกค่อยใส่ให้ใส่เลย
พอแกฝ่าคนเด้อ
อืม
ให้มันให้มันสุกก่อนจะเข้าให้มันสุกก่อนค่อยคน ให้มันสุกขึ้นมากไหม
ไป
พอมีอันนี้
เราสิบ่คนเด้อครับพี่น้อง ถ้าคนมันสิคาวครับ เราให้มันสุกขึ้นมาเลย ต่อขั้นตอนต่อไปคือเราสิใส่ผักอีตู่ครับ ผักอีตู่กับต้นหอม ครับ เป็นได้กินบ่ครับ ใส่ฝาปิดไว้จะเข้ากันครับ นี่เรียบร้อยครับบัดนี้ ใส่ผักครับ ผักเราก็สิเป็นนี่ครับ ต้นหอมกับผักอีตู่ครับ ใส่ไปลงไปเลย
ฮะ วิ่งหมูเลยฮะ ฮะ นี่เนี่ย เรียบเลย
คนจักหน่อยครับ หาทัพพีก่อน
โอ้ยมันจะเอาแกงแต่เราแกงแล้ว
เดี๋ยวหัวไก่น้อยลูก
ให้ลูกอะไร
อ่าสองคนนั้นมากินหัว
ก็ไปเอามาดิ
ที่อยากไปเบิ่งมันก่อนน่ะ
ไปเบิ่งมันทำไมเนี่ย ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
นี่ครับเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ตักได้แล้วเนาะ บ่คาวแล้วมั้ง สุกแล้ว นี่ครับ เป็นได้กินบ่ครับ นี่ครับ ตักหน่อยๆ
แย่ฮอนแย่ แย่ อย่าเดินอย่าเดิน